เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.กับดิฉันนันประภัสเฉลิมศิลป์หิรัญค่ะ เราจะเจอกันทุกๆวันพฤหัสบดีช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งทางวิทยุรัฐสภาแห่งนี้ค่ะ แล้ววันนี้มาพร้อมกับคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนภัทรค่ะ
สวัสดีครับคุณนันประภัสครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะเวลาที่เราคุยกันทีไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการตรวจเงินแผ่นดินการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการทำงานทั้งสิ้นแต่ว่าเวลาเราพูดถึงเรามักจะพูดถึงหน่วยงานวันนี้สิ่งที่เราพูดถึงก็ยังคงเป็นหน่วยงานค่ะแต่เป็นเรื่องที่บางทีเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเอ๊ะต้องไปตรวจสอบเรื่องประมาณนี้ด้วยเหรอมันเป็นโครงการชื่อว่าโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานแสดงว่าโครงการนี้น่าจะอยู่ในหน่วยงานของรัฐหน่วยงานหนึ่งรายละเอียดเป็นยังไงคะคุณธนภัทร
ใช่ อืม ต้องตอบคำถามก่อนเลยนะครับว่าสตงตรวจทุกโครงการเลยครับที่เอาเงินของ
แผ่นดิน
ประชาชนไปใช้ใช่ครับจากที่คุณณประภัสพูดเมื่อสักครู่นะครับโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานเราให้ความสำคัญหมดนะครับต้องมีโอกาสและมีความเสมอภาคเท่ากันครับซึ่งรัฐบาลก็มีนโยบายที่จะสร้างโอกาสและความเสมอภาคเพื่อจะให้บรรลุเป้าหมายในเรื่องของการสร้างหลักประกันทางสังคมให้ครอบคลุมและเหมาะสมกับทุกช่วงวัยทุกเพศภาวะทุกกลุ่มครับเพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนยากจนด้วยกลุ่มผู้ด้อยโอกาสด้วยโครงการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานก็เป็นโครงการสำคัญโครงการหนึ่งตามนโยบายของรัฐครับวันนี้รายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงจะมีกรณีศึกษาการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านครับซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรที่เป็นคนตรวจสอบเรื่องนี้เองจะให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณชนิษฎามงคลประพฤติท่านเป็นนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการพิเศษสำนักตรวจสอบการดำเนินงานที่ 5 ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธนพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ
ค่ะชื่อโครงการที่ตรวจสอบชื่อว่าโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานนะคะที่มาของโครงการนี้เป็นมายังไงคะทำไมถึงมาตรวจสอบโครงการนี้และเรามีคำนิยามให้พอเป็นความรู้กันสักนิดนึงว่าคนไร้ที่พึ่งคืออะไรคนขอทานคืออะไรคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอให้ความหมายของคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานนะคะ ตามที่ได้กำหนดคำนิยามไว้ตามกฎหมาย คนไร้ที่พึ่งตามพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง พ.ศ.
2557 ได้กำหนดคำนิยามให้คนไร้ที่พึ่งหมายถึงบุคคลซึ่งไร้ที่อยู่อาศัยและไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพและให้รวมถึงบุคคลที่อยู่ในสภาวะยากลำบากและไม่อาจพึ่งพาบุคคลอื่นได้ค่ะส่วนคนขอทานตามพระราชบัญญัติควบคุมการขอทานพ.ศ. 2559 ได้กำหนดคำนิยามให้ผู้ทำการขอทานหมายถึงบุคคลที่กระทำการขอทานหรือทรัพย์สินจากผู้อื่นเพื่อเลี้ยงชีวิตซึ่งจะกระทำด้วยวิธีการใดให้ผู้อื่นเกิดความสงสารแล้วก็ส่งมอบเงินหรือทรัพย์สินให้ค่ะขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันอย่างง่ายๆที่เราพบเห็นกันอยู่โดยทั่วๆไปนะคะอย่างเช่นคนเร่ร่อนที่อยู่ตามป้ายรถเมล์อยู่บนสะพานลอยหรือที่พักนอนอยู่ตามสวนสาธารณะต่างๆเป็นต้นค่ะสำหรับเหตุผลในการเลือกตรวจสอบโครงการนี้นะคะเนื่องจากปัญหาคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกำหนดให้รัฐให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มคนยากจนและกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะคะโดยรัฐให้ความช่วยเหลือเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและคุ้มครองป้องกันไม่ให้บุคคลดังกล่าวถูกใช้ความรุนแรงหรือปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมค่ะรวมทั้งให้การบำบัดฟื้นฟูและเยียวยาผู้ถูกกระทำซึ่งคนไร้ที่พึ่งและผู้ทำการขอทานจัดว่าอยู่ในกลุ่มของผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสทางสังคมค่ะหากกลุ่มคนดังกล่าวถูกปล่อยปละละเลยไปหรือไม่ได้รับการช่วยเหลือส่งผลกระทบแน่นอนค่ะแล้วก็จะเป็นปัญหาทางสังคมตามมาอย่างเช่นปัญหาของคนเร่ร่อนคนจรจัดปัญหาการค้ามนุษย์การค้าประเวณีการขอทานเป็นต้นนะคะทั้งนี้โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นโครงการสำคัญตามนโยบายของรัฐที่มุ่งตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติที่ 4 ในด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมเพื่อบรรลุเป้าหมายในเรื่องการสร้างหลักประกันทางสังคมที่ครอบคลุมและเหมาะสมกับคนทุกช่วงวัยทุกเพศภาวะและก็ทุกๆกลุ่มนะคะและลงทุนทางสังคมแบบมุ่งเป้าเพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนยากจนและกลุ่มผู้ด้อยโอกาสค่ะสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินได้ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดสวัสดิการสังคมให้แก่คนไร้ที่พึ่งและคนขอทานเพื่อเป็นการคุ้มครองส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานให้เขาสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพสามารถพึ่งพาตนเองได้ดังนั้นจึงได้ตรวจสอบการดำเนินงานโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานในกิจกรรมที่มีความสำคัญต่อการดำเนินงานของโครงการเพื่อทราบถึงผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพรวมถึงปัญหาอุปสรรคตลอดจนมีข้อเสนอแนะแนวทางเพื่อปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานโครงการให้เกิดผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
ค่ะ งั้นถามเชื่อมโยงต่อเนื่องเลยนะคะ เนื่องจากว่าเราก็จะคุ้นชินกับการทำงานของสตง.
ตรวจเงิน ตรวจการใช้จ่ายเงิน ตรวจการจัดซื้อจัดจ้าง และคำว่าตรวจสอบผลสัมฤทธิ์กับประสิทธิภาพนี่คือยังไงอะคะ
ค่ะตามหลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะได้ให้ความหมายของการตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานนะคะว่าเป็นการตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจเพื่อแสดงความเห็นว่าเป็นไปโดยประหยัดคุ้มค่าเกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพตามวัตถุประสงค์ที่หน่วยรับตรวจได้กำหนดเอาไว้หรือไม่นะคะและเพื่อจัดทำข้อเสนอแนะให้แก่หน่วยรับตรวจในการเพิ่มผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจค่ะ
ครับต้องสารภาพก่อนเลยเพิ่งเคยได้ยินคำว่าพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแล้วก็พระราชบัญญัติควบคุมการขอทานเราก็จะมาดูเรื่องนี้กันต่อนะครับว่ากรณีศึกษาที่เรายกมาพูดคุยกันในวันนี้เราจะเห็นได้ว่ามันมีเม็ดเงินที่ลงไปกับโครงการนี้จำนวนมหาศาลมากกว่า 4,000 ล้านบาทเมื่อสตง.ไปตรวจสอบการดำเนินงานว่ามันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลไหมคุ้มค่าไหมเราเจอประเด็นการตรวจสอบยังไงบ้างครับ
ค่ะการตรวจสอบโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการในครั้งนี้เป็นการตรวจสอบผลการดำเนินงานโครงการที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ 5 ปีตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2563 เป็นจำนวนเงินประมาณ 4,306.20 ล้านบาทในกิจกรรมหลักที่สำคัญของโครงการได้แก่การจ่ายเงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์และการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานโดยเราได้สุ่มตรวจสอบผลการดำเนินงานของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตและนิคมสร้างตนเองหรือที่มีชื่อว่าบ้านน้อยในนิคมนะคะซึ่งจากการตรวจสอบเราพบข้อตรวจพบที่สำคัญ3ข้อตรวจพบดังนี้ข้อตรวจพบที่1นะคะการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์ไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันและส่วนใหญ่ไม่มีการติดตามประเมินผลเชิงคุณภาพหลังจากการจ่ายเงินค่ะในส่วนของการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์ไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะเราก็พบว่าการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์ในบางกรณีของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งมีความแตกต่างกันก็คือว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแต่ละแห่งมีอัตราการจ่ายเงินแตกต่างกันซึ่งกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้กำหนดให้ความช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งเป็นเงินหรือว่าเป็นสิ่งของในอัตราไม่เกินครั้งละ 3,000 บาทจากผลการตรวจสอบเราก็พบว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแต่ละแห่งมีอัตราการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งที่หลากหลายมากเลยค่ะอยู่ในช่วงระหว่าง 1,000 บาทถึง 3,000 บาทโดยการพิจารณาจากสภาพเดือดร้อนของกลุ่มเป้าหมายเป็นหลักอะค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเราก็ยังพบอีกว่าบางจังหวัดให้เงินสงเคราะห์โดยอาจไม่ได้พิจารณาตามสภาพปัญหาความเดือดร้อนของกลุ่มเป้าหมายซึ่งมีการจ่ายเงินในจำนวนที่เท่ากันให้แก่กลุ่มเป้าหมายในทุกคนเลยค่ะและยังพบอีกว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งแต่ละแห่งมีการกำหนดอายุกลุ่มเป้าหมายสำหรับการพิจารณาให้เงินที่แตกต่างกันค่ะพบว่าบางแห่งกำหนดให้เงินช่วยเหลือแก่กลุ่มเป้าหมายอายุตั้งแต่
อืม
18 ปีขึ้นไป บางแห่งกำหนดอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป และบางแห่งกำหนดอายุตั้งแต่ 18 ถึง 59 ปีค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจ่ายเงินสงเคราะห์ด้านเงินทุนประกอบอาชีพ มีศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งบางแห่งมีการแบ่งจ่ายเงิน บางแห่งจ่ายครั้งเดียว และบางแห่งจ่ายให้แก่บุคคลเดียวกันมากกว่า 1 ครั้ง ซึ่งหลักเกณฑ์ให้จ่ายได้แค่เพียง 1 ครั้งต่อปีนะคะและสุดท้ายเรายังพบอีกว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทุกแห่งให้เงินสงเคราะห์แก่บุคคลเดียวกันมากกว่า
ครับ
1 ประเภทต่อปีงบประมาณ ซึ่งแนวปฏิบัติของหน่วยงานส่วนกลางเขาได้กำหนดให้มีการให้เงินสงเคราะห์แก่กลุ่มเป้าหมายรายละ 1 ประเภทต่อปีงบประมาณเท่านั้นค่ะ จากการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์บางกรณีของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่มีความแตกต่างกันอาจส่งผลกระทบทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำจากการพิจารณาให้เงินที่แตกต่างกันระหว่างพื้นที่ได้ ซึ่งอาจทำให้กลุ่มเป้าหมายในบางส่วนเสียโอกาสในการได้รับความช่วยเหลือสืบเนื่องก็เพราะว่าผู้ปฏิบัติงานเองก็ไม่มีแนวทางปฏิบัติงานที่ชัดเจนและระเบียบที่เกี่ยวข้องมีหลักเกณฑ์หรือแนวทางการจ่ายเงินที่ยังไม่ครอบคลุมในบางกรณีค่ะ นอกจากการพิจารณาให้เงินสงเคราะห์ที่เราเจอว่าไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วเรายังพบอีกว่าการจ่ายเงินสงเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่มีการติดตามประเมินผลเชิงคุณภาพหลังการจ่ายเงินนะคะ โดยเราพบว่าศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่เราไปสุ่มตรวจสอบโดยส่วนใหญ่ไม่มีการจัดทำแผนการลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามผลการดำเนินงานหลังการจ่ายเงินไปแล้วนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายมีการใช้จ่ายเงินเพื่อแก้ไขสภาพปัญหาความเดือดร้อนจริงหรือไม่ ซึ่งอาจส่งผลทำให้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็จะไม่ทราบผลการดำเนินงานนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายได้นำเงินไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์การขอรับความช่วยเหลือและเกิดผลสัมฤทธิ์หรือไม่ทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์หรือประเมินผลการดำเนินงานสำหรับการทบทวน การวางแผน หรือการแก้ไขปัญหาการจัดสวัสดิการสังคมต่อไปด้วยค่ะ มาข้อตรวจพบที่ 2 ค่ะ การคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานไม่ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย และไม่สามารถสนับสนุนการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมค่ะ เราก็พบว่าผู้ใช้บริการไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงาน ซึ่งจากพระราชบัญญัติการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง พ.ศ. 2557 บัญญัติไว้เลยนะคะว่าในกรณีที่ปรากฏว่าคนไร้ที่พึ่งผู้ใดเป็นบุคคลที่มีกฎหมายเฉพาะให้การคุ้มครองอยู่แล้ว ต้องดำเนินการประสานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบตามกฎหมายนั้นนะคะ แต่จากการตรวจสอบพบว่าในปี 2564 มีผู้ใช้บริการที่เข้ารับการคุ้มครองในหน่วยงานสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ไม่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายหรือภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานมากถึง89.48% ค่ะ นอกจากนั้นตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2563 ค่ะ ยังพบผู้ใช้บริการที่ไม่ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งผู้ใช้บริการที่ไม่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็อย่างเช่นผู้พิการ ผู้สูงอายุ โดยกลุ่มคนดังกล่าวจะต้องถูกคัดกรองและประสานส่งต่อไปยังกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ กรณีที่เป็นคนพิการค่ะ และก็ต้องส่งไปยังกรมกิจการผู้สูงอายุ กรณีผู้สูงอายุค่ะ จากปัญหาดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อคนไร้ที่พึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง เขาก็จะปฏิเสธการเข้ารับการคุ้มครอง เพราะว่าเขากังวลเรื่องความปลอดภัยและสุขอนามัยค่ะ จะต้องไปอาศัยอยู่ร่วมกับผู้ป่วยมีทั้งผู้พิการ มีทั้งผู้สูงอายุ ทั้งยังทำให้สถานที่ในการรองรับผู้ใช้บริการรายใหม่ที่เป็นกลุ่มคนที่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายจริงๆเนี่ยไม่เพียงพอ นอกจากนั้นค่ะ ยังทำให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินขาดประสิทธิภาพ เนื่องจากต้องจ่ายงบประมาณกับกลุ่มผู้ใช้บริการ ซึ่งไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายอะค่ะ ทั้งนี้สาเหตุของปัญหาเกิดจากการที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง ไม่สามารถประสานส่งต่อผู้ใช้บริการที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย ไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบได้นะคะและผู้ใช้บริการจำนวนหนึ่งไม่สามารถตีความให้เป็นกลุ่มคนตามกฎหมายเฉพาะใดได้ ประกอบกับหน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นๆก็ไม่สามารถรองรับผู้ใช้บริการได้ จึงทำให้ต้องรับกลุ่มคนดังกล่าวไว้ในหน่วยงานของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการค่ะ นอกจากเรื่องของผู้ใช้บริการที่ไม่ตรงตามกลุ่มเป้าหมายตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานและยังพบอีกว่าการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานไม่สามารถสนับสนุนให้ผู้ใช้บริการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการที่เหมาะสมค่ะสืบเนื่องมาจากผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายทำให้การจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตจึงยังไม่เหมาะสมกับผู้ใช้บริการและผู้ใช้บริการบางรายยังไม่สามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการของรัฐเนื่องจากข้อจำกัดในการสืบเสาะข้อมูลในการพิสูจน์สิทธิและสถานะทางทะเบียนราษฎร์ก็ยังไม่แล้วเสร็จก็อาจจะส่งผลกระทบให้ผู้ใช้บริการยังไม่ได้รับสวัสดิการที่เหมาะสมตามสิทธิที่พึงจะได้รับนะคะก็จะเกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการสังคมของประเทศค่ะโดยสาเหตุของปัญหาก็เกิดจากหน่วยงานไม่มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านอาคารสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกและบุคลากรที่ต้องให้การดูแลผู้ใช้บริการที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายค่ะซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็จะอยู่ระหว่างการรอส่งตัวไปยังหน่วยงานตามกฎหมายเฉพาะค่ะรวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาศักยภาพก็ยังขาดแนวทางที่ชัดเจนและก็เหมาะสมกับกลุ่มผู้ใช้บริการในแต่ละประเภทค่ะสำหรับข้อตรวจพบที่ 3 การบันทึกข้อมูลการจ่ายเงินอุดหนุนเงินสงเคราะห์ในระบบงานบริการทางสังคมค่ะไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนและไม่เป็นปัจจุบันจากการตรวจสอบข้อมูลจากระบบงานบริการทางสังคมตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2563 ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่สุ่มตรวจสอบก็พบว่าส่วนใหญ่พบในกรณีการไม่บันทึกอายุค่ะ การบันทึกอายุที่ไม่สอดคล้องกับคำนำหน้าอย่างเช่นคำนำหน้าเป็นนางสาวแต่มีอายุไม่ถึง 15 ปีค่ะ แล้วก็พบว่าการไม่บันทึกวันที่จ่ายเงินด้วยค่ะ และการบันทึกข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่ครบถ้วน 13 หลัก ซึ่งปัญหาดังกล่าวหลายท่านก็อาจจะมองว่าเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ก็ได้ส่งผลกระทบนะคะทำให้ข้อมูลในระบบไม่มีความน่าเชื่อถือ และไม่สามารถนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรายงานผลการดำเนินงานที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงมีความเสี่ยงต่อความไม่โปร่งใสในการดำเนินงานนะคะ และส่งผลให้การนำข้อมูลในระบบงานบริการทางสังคมไปใช้ร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆก็อาจจะไม่ถูกต้องและไม่มีความน่าเชื่อถือค่ะ สาเหตุของปัญหานี้ก็เกิดจากความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการบันทึกข้อมูลลงในระบบ นอกจากนั้นในขั้นตอนของการสอบทานเองอาจเป็นการสอบทานและตรวจสอบที่ยังไม่รอบคอบและถี่ถ้วนก็เลยทำให้เกิดข้อผิดพลาดดังที่กล่าวไปแล้วค่ะ
ค่ะก็มีข้อตรวจพบทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะคะให้อธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะคะคุณผู้ฟังคะฟังกันแล้วก็จะเห็นว่าสตง.ทำงานค่อนข้างจะละเอียดนะคะถ้าเตือนได้ก็จะพยายามเตือนเพื่อให้ทำให้ท่านทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็ทำถูกอย่างเป็นนิสัยพอสตง.แจ้งข้อตรวจพบให้กับหน่วยรับตรวจทราบแล้วนะคะสตง.ก็มีข้อสรุปข้อเสนอแนะส่งไปให้เขาเพื่อให้เขาทำออกมาให้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพแนะนำอะไรไปบ้างคะ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่แจ้งผลการตรวจสอบให้แก่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะสตง.ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะที่สำคัญค่ะในการเพิ่มผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพในการดำเนินงานในส่วนของการจ่ายเงินสงเคราะห์เราก็ได้ให้ข้อเสนอแนะก็คือให้ทบทวนและปรับปรุงหลักเกณฑ์แนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ที่อาจส่งผลต่อความไม่ชัดเจนในการปฏิบัติงานให้มีความครอบคลุมรัดกุมมากยิ่งขึ้นและให้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเพื่อให้เป็นแนวปฏิบัติเดียวกันค่ะและสั่งการให้มีการติดตามผลการดำเนินงานเชิงคุณภาพหลังการจ่ายเงินสงเคราะห์ของหน่วยงานระดับพื้นที่ค่ะรวมทั้งให้หน่วยงานส่วนกลางประเมินผลในภาพรวมของประเทศด้วยว่าสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการในส่วนของการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเป้าหมายให้ดีขึ้นได้หรือไม่และก็มากน้อยเพียงใดนอกจากนี้ค่ะสั่งการให้หน่วยงานระดับพื้นที่ทุกแห่งที่ใช้ระบบงานบริการทางสังคมให้สอบทานข้อมูลที่ได้บันทึกในระบบว่ามีความถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบันหรือไม่นะคะหากพบว่าไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนให้รีบดำเนินการแก้ไขค่ะหรือให้หน่วยงานส่วนกลางพัฒนาหรือว่าปรับปรุงระบบงานบริการทางสังคมให้สามารถแจ้งเตือนได้เมื่อเกิดข้อผิดพลาดในการบันทึกข้อมูลในส่วนของการคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งและคนขอทานค่ะเรามีข้อเสนอแนะก็คือว่าให้มีการหารือและบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่รับผิดชอบกลุ่มเป้าหมายที่มีกฎหมายเฉพาะให้การคุ้มครองค่ะเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางที่ชัดเจนเกี่ยวกับเงื่อนไขหลักเกณฑ์ในการคัดกรองผู้ใช้บริการ และเพื่อให้หน่วยงานสามารถประสานส่งต่อผู้ใช้บริการได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ค่ะเมื่อหน่วยงานส่วนกลางสามารถส่งต่อได้จะช่วยลดความแออัดของผู้ใช้บริการในหน่วยงานและสามารถรองรับผู้ใช้บริการรายใหม่ได้รวมถึงหน่วยงานจะสามารถใช้ทรัพยากรในการให้บริการแก่กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงตามภารกิจหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะนอกจากนี้ให้กำหนดแนวทางในการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้ใช้บริการที่เป็นมาตรฐานเดียวกันจากส่วนกลางสำหรับในข้อจำกัดในการคุ้มครองดูแลผู้ใช้บริการที่อยู่ภายใต้กฎหมายเฉพาะในกรณีที่เห็นว่ายังไม่สามารถที่จะส่งต่อไปได้นะคะก็อาจประสานความร่วมมือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นกรมกิจการผู้สูงอายุหรือว่ากรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะเพื่อให้เกิดการแบ่งปันทรัพยากรร่วมกันโดยเฉพาะบุคลากรที่มีความชำนาญในการดูแลผู้สูงอายุผู้พิการเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับสิทธิสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมและให้การคุ้มครองดูแลผู้ใช้บริการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับสุดท้ายก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงหน่วยรับตรวจแล้วก็ประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ค่ะในการปฏิบัติงานหรือการดำเนินงานโครงการหรือแผนงานต่างๆนะคะก็อยากให้หน่วยรับตรวจใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้เป็นไปอย่างถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ค่ะนะคะโดยให้คำนึงถึงประโยชน์ที่จะเกิดกับประชาชนผู้ซึ่งเป็นเจ้าของเงินแผ่นดินเป็นสำคัญทั้งนี้ค่ะการตรวจสอบของสตง.ค่ะเป็นการตรวจสอบแบบมีส่วนร่วมซึ่งการดูแลรักษาเงินแผ่นดินไม่ใช่หน้าที่ของสตง.แต่เพียงผู้เดียวแต่ต้องอาศัยหรือได้รับความร่วมมือจากประชาชนในการร่วมสอดส่องดูแลเงินแผ่นดินร่วมกันนะคะเนื่องจากเงินแผ่นดินเป็นเงินของประชาชนทุกคนหากประชาชนท่านใดค่ะพบเห็นการใช้จ่ายเงินแผ่นดินที่ไม่ถูกต้องสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนมายังสตง.ไม่ว่าจะในส่วนกลางและสตง.ที่มีอยู่ประจำทุกภูมิภาคหรือทุกจังหวัดนะคะสุดท้ายอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาเงินแผ่นดินร่วมกันกับสตง.ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณค่ะวิทยากรของเรานะคะคุณชนิษฎามงคลประพฤตินะคะให้เกียรติมาพูดคุยกับเราคุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ได้นะคะทั้งสื่อวิทยุรัฐสภารวมไปถึงช่องทางของสตง.ซึ่งก็มีทั้ง Facebook Live และ YouTube Channel ภายใต้ชื่อว่า
สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินครับ
ค่ะพิมพ์ง่ายๆเลยภาษาไทยนี่แหละค่ะท่านก็สามารถที่จะฟังออนไลน์ก็ได้หรือว่าฟังทางสื่อดั้งเดิมก็ได้นะคะแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะวิทยากรของเราคุณชนิษฎามงคลประพฤติคุณธนภัทรปัญญาเฟื่องและดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.ทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์